ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน หนึ่งแสน บาทกับแคมเปญเงินฝากประจำทันใจ สิบสอง เดือนนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เฉพาะสาขาสยามพารากอนเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นแคมเปญเด็ดจากธนาคารไทยเครดิตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โดยรายละเอียดแคมเปญนะครับ บัญชีเงินฝากประจำ สิบสอง เดือน เฉพาะสาขาพารากอนให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ประเภทผู้ฝากบุคคลธรรมดาที่ไม่เคยเปิดบัญชีกับ ทางธนาคารนะครับ เป็นลูกค้าใหม่จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำหรือฝากต่อเนื่องเมื่อครบกำหนดตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทนะครับ สูงสุดต่อรายไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท และต้องรักษายอดฝากไว้ตามระยะเวลาที่ธนาคารกำหนดไว้ ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยทันทีเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชี และหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก ตามเงื่อนไขของจำนวนเงินฝากและระยะเวลาการฝากที่ธนาคารกำหนด โดยผู้ฝากได้รับอัตราดอกเบี้ยตามธนาคาร ผู้ฝากสามารถถอนเงินฝากส่วนเกินได้ทั้งจำนวน แต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่รับดอกเบี้ยณวันฝาก เงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชี หากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชี ก็ต้องปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคาร ณ วันที่ผิดเงื่อนไขหลังหักภาษีณที่จ่ายตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้น สำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายไปเกิน นะครับ รวมภาษี ที่หักภาษีณที่จ่าย ธนาคารจะหักคืนเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคาร โดยผู้ฝากสามารถขอคืนภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเอง เมื่อครบระยะการฝากผู้ฝากต้องมาแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ หรือประสงค์ฝากประเภทบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ให้ผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ช่วงระยะเวลาให้ผู้ฝากติดต่อธนาคาร และคิดอัตราดอกเบี้ยตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในทุกบัญชีนะ ในบัญชีทุกสิ้นวัน หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ นับจากวันที่ ฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัตินะครับเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและได้รับอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารโดยผู้ฝากต้องติดต่อทางสาขาที่เปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้นเพื่อเปลี่ยนสมุดคู่ฝาก เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เพื่อให้สามารถทำธุรกรรมฝาก ถอนได้ตามปกติธนาคารขอสงวนสิทธิ์ที่จะหักภาษีหน้าที่จ่ายจากอัตราดอกเบี้ยตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น หนึ่งแสน ดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนวันที่ฝาก สามร้อยหกสิบห้า วันดอกเบี้ยรับ สองพันสองร้อย บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายเพราะว่ายังไม่เกินนะครับยังไม่เกิน สองหมื่น บาทเนาะเพราะนั้นรับไปเต็มๆเลยสรุปเงินต้น หนึ่งแสน บวกดอกเบี้ย สองพันสองร้อย บาทเป็น หนึ่งแสนสองพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกลับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่ในคลิปหน้าเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนมาพูดคุยกันเสมอนะครับสวัสดีครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้ตลอดเวลานะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมากันในทุกๆวันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ